สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เราก็จะพามาเพิ่มยอดอิโมจิใน Facebook กันค่ะ มาทำยังไงมาดูกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเปิดแท็บขึ้นมาใหม่เลย แล้วก็พิมพ์คำว่า เค เอ็ม เอ็ม ที เอช ค่ะ จากนั้นคลิกเข้าไปที่เว็บไซต์เว็บแรกตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือจะคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้ค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วค่ะสำหรับใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้ไปได้เลยนะคะ และใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยนะคะกรอกข้อมูลตามนี้เลย ชื่อผู้ใช้อีเมล รหัสผ่าน แล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่างสองช่องนี้ด้วยนะคะ ข้อมูลสามารถใส่เป็นข้อมูลอะไรก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะ หรือสมัครผ่าน Gmail ค่ะ ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้ สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะ เนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้ว เราก็จะกลับออกไปและคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้เลยค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์นะคะ เราก็จะมาเลือกแพลตฟอร์มข้างบนกันก่อนนะ ข้างบนนี้เราก็จะเลือกเป็น Facebook ค่ะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ด้านล่างตรงนี้ วันนี้ก็จะเลื่อนลงมาเป็นไลค์โพสต์อิโมจินะคะ ส่วนบริการตรงนี้ค่ะ สามารถเลือกเป็นบริการอะไรเลยก็ได้นะคะ ที่เราต้องการได้เลยค่ะ อ่า อยากได้อิโมจิรูปแบบไหนก็สามารถเลือกอันนั้นได้เลยนะคะ ตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะกลับไปที่หน้า Facebook ของเรา แล้วก็เปิดโพสต์ของเราขึ้นมาเลย อ่า โพสต์ต้องเป็นโพสต์สาธารณะด้วยนะคะ แล้วก็คลิกเข้ามาที่เวลาของโพสต์ค่ะ แล้วก็คัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้เลย นำมาใส่แถบข้างล่างตรงนี้ แล้วก็ใส่ปริมาณที่เราต้องการที่จะเพิ่มนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นเวลา แล้วก็ค่าบริการทั้งหมดค่ะ แล้วกดสั่งซื้อตรงนี้เลยค่ะ ค่ะ เมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะ แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติมหรือจำนวนเงินไม่พอก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้ค่ะ เราก็จะมาที่เมนูเติมเงินค่ะ ช่องทางการเติมเงินค่ะ จะมีอยู่ทั้งหมด ห้า ช่องทางด้วยกันค่ะ ช่องทางแรกค่ะ เป็นการสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารค่ะ เติมขั้นต่ำ หนึ่ง บาท สูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อครั้ง เมื่อเติม หนึ่งพัน บาทขึ้นไป รับโบนัสเพิ่มอีก สองเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ เราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้ค่ะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้เลยค่ะ ค่ะ เราก็สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ไปได้เลยนะคะ อันต่อมาค่ะ เป็นการโอนเงินแบบแนบสลิปทุกธนาคารค่ะ สามารถคลิกคัดลอกเลขบัญชีตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดำเนินการในแอปธนาคารของคุณได้เลยนะคะ รับโบนัสเพิ่มทันที ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เมื่อเติม หนึ่งพัน บาทขึ้นไปด้วยนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาสลิปของเราค่ะ มาใส่ข้างใต้ตรงนี้ แล้วกดยืนยันตรงนี้ได้เลยค่ะ อันต่อมาค่ะ เป็นแอป อังเปา Wallet ค่ะ สามารถดำเนินการในแอป อังเปา Wallet ของคุณได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็นำลิงก์ค่ะ จากแอป อังเปา Wallet มาใส่ข้างใต้ตรงนี้ แล้วกดยืนยันตรงนี้เหมือนเดิมค่ะ ค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นแอป ShieldPay ค่ะ อ่า เติมเงินขั้นต่ำ ยี่สิบ บาท สูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อครั้ง เมื่อเติม หนึ่งพัน บาทขึ้นไป รับโบนัสเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้ แล้วก็มาเลือกวิธีการจ่ายนะคะ เราอยากจ่ายผ่าน True Money ว่า เอ่อ ขออภัยค่ะ True Money Wallet หรือว่าผ่านธนาคารต่างๆตามนี้นะคะ แล้วก็มีตู้บุญเติมด้วยค่ะ อันสุดท้ายค่ะ เป็นคริปโตค่ะ เป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะ เราก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้ แล้วก็ดำเนินการตามไปได้เลยนะคะ ส่วนขวามือตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเรานั่นเองค่ะ ไปดูเมนูต่อไปกันค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นรหัสออเดอร์ของเรานะคะ แล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดที่เราทำการสั่งซื้อไปค่ะ ทางด้านขวามือตรงนี้ ก็จะเป็นสถานะบอกนะคะ ออเดอร์ของเราที่เราทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้ก็รอดำเนินการอยู่นั่นเองค่ะสำหรับใครค่ะที่เข้ามาใช้งานอาจจะมีปัญหาเล็กน้อยเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไง ก็สามารถติดต่อแอดมินได้สองช่องทางนี้ค่ะ ช่องทางแรกค่ะจะเป็นตัวช่วยเหลือค่ะ ช่องทางที่สองก็จะเป็นแอดไลน์สามารถคลิกแอดไลน์ตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะพิมพ์คำว่า แอท เค เอ็ม เอ็ม ขีด จี เอช ก็ได้ค่ะ ตัวช่วยเหลือก็จะอยู่ทางด้านนี้ค่ะ สามารถใส่เรื่องราวใส่ข้อความลงไปแล้วกดส่งตัวตรงนี้ได้เลยนะคะ ค่ะเมนูต่อไปค่ะไปดูเมนูแนะนำเพื่อนค่ะ เราก็สามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราไปได้เลยนะคะ หากเพื่อนของเราสนใจและได้คลิกเข้ามาใช้บริการค่ะ เราก็จะได้รับอัตราค่าคอมมิชชั่นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ เยอะมากๆเลยค่ะ และในตอนนี้ค่ะทางเว็บไซต์ก็สามารถดาวน์โหลดบนมือถือได้แล้วนะ สามารถคลิกดาวน์โหลดตรงนี้เลยค่ะ หรือว่าจะเข้า Google Play หรือ App Store ค่ะ แล้วพิมพ์คำว่า เค เอ็ม เอ็ม ขีด ที เอช ดอท คอม ก็ได้ค่ะ ค่ะ เราก็จะกลับไปดูที่ Facebook ของเรากันนะคะ ตอนนี้ยอดอิโมจิมี หก คนนะคะ เดี๋ยวขอรีหน้าจอก่อนเนาะ ก็จะทยอยขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่ก็จะดำเนินการขึ้นมาจนครบเลยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ขีด ที เอช ค่ะ เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยนะคะ ลองเข้ามาใช้ ลองเข้ามาศึกษาดูได้ค่ะ สำหรับวันนี้ใครสนใจ เราจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะคะ หากวันนี้พูดผิดประการใดไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ